มีลูกแล้วก็เลิกได้ เปิดเจ็ดคู่รักดาราดังที่เคยเป็นคู่รักสามีภรรยา แต่กลับต้องลดสถานะเหลือแค่คำว่าเพื่อน บางคู่ตัดขาดกันไปโดยสิ้นเชิง แต่ทุกคู่นั้นก็ยังคงทำหน้าที่พ่อแม่ให้กับลูกๆได้ดีอยู่ จะมีใครบ้างไปดูกันจ้า อันดับที่เจ็ดเพชรจ้าและนิวเคลียร์เริ่มเปิดกันด้วยที่อดีตคู่รักที่ตอนนี้กำลังเป็นกระแสที่ถูกพูดถึงกันเป็นอย่างมากสำหรับสาวนิวเคลียร์และดีเจเพชรจ้าที่สาวนิวเคลียร์นั้นได้ออกมาประกาศว่าตอนนี้ได้เปลี่ยนสถานะจากสามีภรรยามาเป็นเพื่อนกันได้สักพักใหญ่ๆแล้วเนื่องจากทัศนคติและการใช้ชีวิตไม่ตรงกันแต่แม้จะเลิกกันทั้งสองก็ยังทำหน้าที่พ่อและแม่ที่ดีให้กับน้องไทก้าได้อยู่ซึ่งความสัมพันธ์ของทั้งสองนั้นจะกลับมาดีขึ้นหรือไม่ยังไงต้องรอติดตามกันต่อไปจ้า อันดับที่หก ไมค์พิรัชต์และซาร่าคาซิงกินีต่อกันด้วยที่ประเด็นที่เดือดสนั่นมากในตอนนั้นที่หนุ่มไมค์พิรัชต์ได้ออกมาขอสิทธิ์ความเป็นพ่อในตัวของน้องแม็กเวลบ้างโดยก่อนหน้านี้สิทธิ์นั้นเป็นของฝั่งแม่อย่างซาร่าแต่เพียงผู้เดียวแม้ที่ผ่านมานั้นหนุ่มไมค์จะเสียค่าเลี้ยงดูให้ทุกอย่างแต่ก็อยากจะขอสิทธิ์ความเป็นพ่ออย่างถูกต้องซึ่งเรื่องราวนี้ก็ยื้อกันเป็นเวลานานพอสมควรก่อนที่ซาร่านั้นจะยอมให้ไมค์เป็นพ่อของแม็กเวลอย่างถูกต้องตามกฎหมาย อันดับที่ห้า กุ้งพลอยและสอนราม ยังคงเป็นประเด็นกันต่อเนื่องสำหรับครอบครัวนี้ที่เรียกได้ว่าหลังจากออกมาเผยเรื่องราวของต่างฝ่ายกันไปมาสุดท้ายก็ลงเอยด้วยการให้ลูกสาวสุดน่ารักอย่างน้องวีจีนั้นอยู่กับฝั่งพ่ออย่างหนุ่มสอนรามแทนเพราะทางพ่อนั้นสามารถดูแลน้องวีจีได้ดีกว่าและส่งค่าเลี้ยงดูให้ได้ทางคุณแม่อย่างกุ้งพลอยนั้นหรืออดีตที่เคยใช้ชื่อว่าติ๊กแม้ในตอนแรกนั้นจะไม่ยอมแต่สุดท้ายก็ต้องยอมเพื่อให้น้องวีจีนั้นได้สิ่งที่ดีกว่าแต่ก็ยังไปมาหาลูกสาวบ้างเป็นบางครั้งซึ่งตอนนี้ทุกคนนั้นก็ได้แต่ให้กำลังใจทุกฝ่ายกันมากมายเลยทีเดียว อันดับที่สี่ ฟุกโบ ครอบครัวของลูกชายสุดหล่ออย่างน้องอาชิที่แม้ทางฟุกและโบนั้นจะต่างมีครอบครัวใหม่กันไปแล้วแต่ทั้งคู่นั้นก็ยังคงไม่ลืมน้องอาชิยังคงทำหน้าที่พ่อและแม่ได้อย่างดีและสามารถไปมาหาการพูดคุยกันได้เป็นเพื่อนที่ดีต่อกันไม่ได้ทะเลาะหรือโกรธเคืองกันแต่อย่างใดจนครอบครัวนี้ได้รับการยกย่องไม่น้อยเลยทีเดียวที่แม้จะแยกทางกันแต่ก็สามารถดูแลลูกชายให้เติบโตมาได้อย่างดีเป็นที่น่าภูมิใจมากเลยจริงๆ อันดับที่สาม ทาทายังและหมอฉัตรอดุล จากความรักในวัยเด็กสู่การแต่งงานและจบด้วยการเลิกรากันทำเอาในตอนนั้นสะเทือนวงการมากมายเลยทีเดียวที่ทั้งคู่นั้นต่างก็บอกว่าเป็นพรหมลิขิตของกันและกันจนมีลูกชายสุดน่ารักอย่างน้องเรมาให้เราได้เห็นกันนั้นหลังจากนั้นไม่นานก็ทำเอาแฟนคลับตกใจกันหนักมากที่จู่ๆความสัมพันธ์ของคู่นี้ก็ได้เปลี่ยนไปจากความเป็นสามีภรรยาคนรู้ใจกลายมาเป็นเพียงพ่อแม่เพียงแค่นั้น อันดับที่สอง นิโคเทริโอและแมวจิรศักดิ์ที่เรียกได้ว่าใครๆนั้นต่างก็บอกกับสาวนิโคว่าแม้จะไม่สมหวังในเรื่องของความรักแต่เธอนั้นก็สมหวังในเรื่องการมีลูกชายที่สุดแสนจะ perfect ได้เป็นอย่างดีพอแม้เธอนั้นจะเป็นเพียงคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวแต่ก็สามารถเลี้ยงดูน้องทิกเกอร์ให้เติบโตมาอย่างมีคุณภาพและรักคุณแม่เป็นอย่างมากมีอะไรพูดคุยกันเสมอทำเอาคุณแม่นิโคนั้นปลาบปลื้มในตัวลูกชายคนนี้มากเลยจริงๆ อันดับที่หนึ่ง แอฟทักษอรและสงกรานต์เตชะณรงค์ ปิดท้ายกันด้วยคู่รักที่แม้จะเคยมีประเด็นดราม่าเข้ามามากมายในตอนนั้น แต่ทั้งคู่นั้นต่างก็เข้าใจซึ่งกันและกัน และได้แยกย้ายกันไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ ถึงแม้จะมีน้องปีใหม่สุดน่ารักมาแล้วนั้น แต่สาวแอฟนั้นก็ไม่เคยย่อท้อเลี้ยงลูกสาวสุดที่รักกลายมาเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวอย่างเต็มรูปแบบ และดูแลปีใหม่มาอย่างดี จนใครๆเมื่อได้เห็นน้องปีใหม่นั้น ถึงกับอดชมไม่ได้เลยจริงๆ ในการวางตัวกิริยามารยาทและความน่ารักต่างๆที่ออกมาจากตัวน้องปีใหม่ เรียกได้ว่าเชื้อไม่ทิ้งแถวคุณแม่จริงๆ สมกับเป็นลูกสาวแม่แอฟมากเลยล่ะจ้า